คุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่กันที่เรื่องราวประเด็นดราม่าสุดร้อนแรงบนโลกโซเชียลกันนะคะสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังกับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือหนุ่มบิ๊กทิติวุฒิวารุณอดีตสามีของทางด้านสาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าทำเอาโซเชียลเนี่ยถึงขั้นเดือดกันเลยทีเดียวเมื่อทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะพูดถึงประเด็นดราม่าต่างๆนะคะหลังจากที่ได้มีการเลิกรากับอดีตสามีอย่างทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็เรียกได้ว่างานนี้ไม่จบลงง่ายๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะงานนี้เองเนี่ยทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวนะคะแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมเจ้าตัวนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แล้วค่ะโดยมีข้อความว่าการที่มีการกล่าวเท็จหรือให้ร้ายเสื่อมเสียถึงผู้อื่นออกสื่อสาธารณะและระบุถึงบุคคลชัดเจนถึงแม้ไม่ออกชื่อแต่สื่อสารชัดเจนมันผิดกฎหมายโดยตรงผิดพรบคอมพิวเตอร์มีแต่พวกจุดๆๆที่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยจบกันที่ศาลนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยฉันจิบไวน์สวยๆที่เยอรมันค่ะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าตัวก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความไว้อีกด้วยบอกว่าฟ้องคนหาเงินใช้เล่นๆสัก สี่ถึงห้า ล้านเพราะว่าผู้บริหารและบริษัทในเครือต่างๆเสื่อมเสียอาคาพีซึ่งล่าสุดนี้นะคะเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็เข้าถึงหูของทนายพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็เป็นทนายที่ปรึกษานะคะของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะและงานนี้นะคะทางด้านของทนายพัฒน์เองก็ได้มีการดูไลฟ์สดขณะที่สาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มีการพูดถึงอดีตสามีอย่างทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะจนงานนี้นะคะโอ้โหเกิด react ต่างๆมากมายกันเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไปชมคลิปกันค่ะ
แยกทางกันหรือว่าพ่อแม่เป็นอย่างคือต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน
หมื่นสาม หมื่นสามมาดิ
ที่ผ่านมาข่อยบ่คิดว่าข่อยสิเว้า
อืม
แต่วันนี้มันถึงเวลาที่ข่อยต้องเว้า
อืมเบาเลย
เพราะว่ามันก็เฮ็ดกันคักโพด
ค่าเทอมคนละเครื่องอะเด็กคือบ่คือบ่เบาเขาจ่ายบ่แม่นติค่าเทอม
มันก็สิบ่ขึ้นความผิด ข่อยเว้าไปเบิดแล้วผู้ใดมาทีหลังไปย้อนฟังในตะเลียงจนจบ
ย้อนอีกแล้วบอก
สนับสนุนเพจ เลดี้ส
คอยท่านได้เข้าใจอยู่แต่เบิ่งมาแตะเบิดนี่
ด่าข่อยเสมอด่าข่อยเสมอด่าข่อย
ให้เบิ่งวนบ่
มือละหลายโอนพอ
เออเอายายเลดี้เศร้าในเด้อยายเลดี้เศร้าด่าเขา
ยกย่อง รวมเฟรมกันส้นแก้วกัน
เออ
บอกกันว่า
เอามันบอกบ่ได้บอกคนเฮานี่
เพราะว่าไม่เคยรู้จัก
ผิดอีเลดี้ผู้เดียว ไปส้นแก้วกันเลยผิดบอก
ไม่เคยรู้จักว่า อ่าอันนี้เราไม่รู้หรอก แต่เห็นอยู่เด้อคลิปนั้น
คือไปเบิ่งเขาอย่าง
แต่ก็เห็นอยู่นะคลิป โอ้ ใช้คำนี้เลย โอ้แต่ก็เห็นอยู่นะคลิป โอ้โห
คลิปใด
ป้าคอยจุกคอยจุก คอยจนสั่น
ที่
คุณยอมรับให้คนมาด่าแม่ของลูกได้เนี่ยด่าคนในครอบครัวที่เลี้ยงลูกให้เจ้าได้เนี่ย
อืม
เจ้าคือบ่คิดว่าเจ้าสิไปหับไปส่งลูกมาเธออยากขับลูกไปเที่ยวหับลูกไปเล่นเจ้าก็ต้องมาเห็นครอบครัวข่อยบ่
แม่นหมื่นสาม
ข่อยบ่มันก็ต้องได้ ได้เห็นกันละศาสตร์นี่เนาะเพราะว่าลูกเนี่ย เนี่ยเอกสารโรงเรียนหรือลูกมันใหญ่มากมันต้องมีการเซ็นเอกสารใดๆให้กันมันก็ต้องเห็นกัน
ติดตามช่องหรือยังครับ
สรุปนะทุกคน คลิปนี้ ไไม่ว่าจะเป็นเพจใดๆที่สนับสนุนหนูอยากให้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
สรุปแล้วใช่ไหม
อย่าไปละลานใครหรืออย่าไปพูดถึงบุคคลที่สาม
อ่าสรุปคือเพจอย่าไปด่ากัน
ถ้าเขาจบ พวกคุณจบนะ
อ่าแต่ถ้าไม่จบล่ะ
แต่ข่อยสาบานเลยว่าข่อยบ่เคยไปสนับสนุนเพจใดให้ด่าอดีตสามีหรือพ่อของลูก แม้แต่อาจารย์วงบุรพาที่สนิทกันกับค่อยหลังบ้านข่อยก็บ่เคยคุยกันกับเรา
อืม
แกออกมาทำคลิป ค่อยไม่เคยได้ไปบอกว่าอาจารย์ให้บอกจะสีจะสีสันไม่เคย ยอมรับว่าเคยแชร์มีเคยแชร์มาครั้งหนึ่งคลิปหนึ่งแล้วก็ที่แม่แชร์ คือมันมันแห้งใจข่อยแห้งเรื่อง YouTube เงินคุณอยู่ในนั้นเกือบล้าน
อืม
คุณเอาออกไม่ได้แต่อาจารย์ลงบุรพาเป็นคนช่วยเหลือคุณ
อืมติดตามช่องให้ด้วยนะครับ
อันนั้นเขาพูดเรื่องจริง พอเห็นแล้วเขาก็ได้โอ้สุดยอดดีคอยแชร์ไป
เนตตุย คนโทษขอหลายเนตตุย
แค่นั้น แต่คอยบ่เคยไปสนับสนุนใดไม่ว่าจะเพจไหนต่างๆใดๆที่
ติดตามช่องและกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามกัน
โจมตีอดีตสามีหรือพ่อของลูกให้หยุด หยุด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 
อันนี้คือถูกต้องแล้ว
ก็ต้องเห็นแก่ข่อยเห็นแก่เด็กหน่อยเห็นแก่ลูกข่อยเศร้าแยกย้ายกันทำมาหากิน
ใช่
ข่อยก็ต้องไปใช้ชีวิตของข่อย เพราะฉะนั้นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ข่อยจะสั่นสิณตอนนี้ ฉันกับพ่อของลูกไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันแล้ว
แมนอย่าบอกถึงกันติล่ะ
เขาจะไปใช้ชีวิตของเขาก็เขาใช้ชีวิตไป
นั่นล่ะไปบอกถึงเขาอย่างอีก
อย่ามาแซมแซงกันข่อยก็ต้องไปใช้ชีวิตของข่อย ข่อยก็อยากเริ่มต้นชีวิตข่อยใหม่
นั่นล่ะเศร้าบอกก่อน
โดยที่ข่อยเฮ็ดอีหยังโดยที่บ่ต้องมา คือข่อยบ่อยากดอกว่าคนสิบ่ลังกันสิเพราะว่ามันชีวิต
ติดตามช่องให้ด้วยนะคนกับหลายโพด
ข่อยสิดำเนินชีวิตไปไหนมันกับชีวิตข่อยแต่ข่อยบ่อยากให้เห็นการสาดกันไปกันมา
มูเจ้ามาอย่างกับหลายโพด
โดยที่ว่า ต้องมา นั่งด่ากันเห็นไหมคนนี้ว่าอย่างนี้คนนั้นว่าอย่างนี้เห็นไหมเขาพูดอย่างนี้พูดอย่างนั้น
กดติดตามช่องให้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยครับติดตามช่องหัวใจด้วยนะของขวัญด้วยนะฮะ
ข่อยไม่อยากให้นี่
ขอบคุณของขวัญด้วยนะฮะ
ทุกคนฟังหนูนะถ้ารักหนู
ฟังอยู่
ถ้าหลังจากนี้ถ้าฝั่งทางเขาหยุด
อืม
หยุดนะคะทุกคน
แต่เขาผมว่ายุดเด
แต่ถ้าเจ้าบ่หยุดบ่จบ
อ่ะเป็นยัง
อันนี้ ข่อยก็สิบ่หยัง
เอาเข้าวางสั่น
ข่อยก็ซอยหยังบ่ได้
สินี้ไปใส่ล่ะเปิดประเด็นมากเลยสินี้
ซอยหยังไผบ่ได้ เพราะว่า
ว่าถูกต้องแน่นอน
ข่อยก็สิบอกนะตรงนี้ว่าข่อยสิ บ่เว้าอีหยังถึงเขาอีกแล้วนะมื้อนี้จุดนี้
สาบานเลย
ให้มันจบให้มันสิ้นสุดกันนะคลิปนี้
สาบานไหม สาบานไหม
ถ้า คุณบ่ได้เว้าอีหยัง
สาบานไหม
ให้ฉันต้องเดือดร้อนนะ หรือว่าคุณจะโต้อะไร โต้มา แล้วมานั่งคุยกัน
นาน
มานั่งคุยกัน
คือสาบานนี่คือภาษาบานอีก
ให้มันจบ
ถือว่าเบาอีก
อย่าไปเห็นแก่ลูก ดีกว่า
แมน
และขอพูดอีกอย่างหนึ่ง
เอาเอาเร็วเร็วเลย
ตอนที่เกิดเรื่องเกิดปัญหา
อืม
บางคนถามว่าทำไมศิลปินนักร้อง ไม่ออกมาไม่ออกมาให้กำลังใจแพรวพราวเลย ทำไมถึงให้กำลังใจอยู่ฝ่ายเดียว
เขาว่าอยากยุ่งเนาะเขาขี้ข้าน
เพราะอีหยังบอกทุกคน เพราะว่าข่อยมันคนปากสมันแจ
อ๋อ
ล่าสุดที่เรื่องละครอยากให้จบไม่ว่าจะเป็นเพจไหนก็ตาม
เออเอาโอ้
จะถูกให้ได้เลยเหรอแพรวพราวสิ่งที่เราผิดพลาดก็มี
อืม
อ่า แต่ฟังนะ
ทำไมมันลงเยอะจังเลยอ่ะ
ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์หรือที่มันจะเกิดเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มกรากุมภาก่อนหน้านั้น
เป็นปีแล้วท่านแล้วโยนนี่
ผู้หญิงคนนี้ต้องเจออะไรบ้างพุ่มไม้ ล่าสุดมาดามฝรั่งคนนั้น เมียฝรั่งคนนั้น ออกมาโพสต์ว่าน้ำพุอ่า น้ำพุมาจากไหนอีก เอาคลิปออกมาเถอะค่ะแซะไม่หยุด และตอนที่คุณเปิดคาเฟ่ที่อุดร คุณก็เอาเรื่องพุ่มไม้ไปแซะฉัน
ไปนำเบิงเขาเบิด
ต่อมาอยากให้เขามีรถ
เออท่านได้ฟังอยู่เลย
แต่เขามีเงินแค่ไม่กี่แสน
เห็นเขา
แพ้วผ้าก็ออกรถซอยเขาสองแสน
เห็นเขาขี่รถตู้มาได้คันหนึ่งเก่าๆได้มาสำนีมรดก
ไม่จริง แย้งมาได้ ฉันออกรถ ดาวน์รถช่วยคุณสองแสน
แมน
ตอนนั้นอายุคุณ มันยังไม่บรรลุนิติภาวะมันไม่สามารถออกเป็นชื่อคุณได้
เออ
แต่ออกเป็นชื่อหนู แต่ให้ดูดีให้น้องขับมาหาพี่ที่ยโส น้องจะได้ดูดีว่าน้องมีรถขับมาหาพี่ที่ยโส
อืม
โดยที่น้องไม่ต้องนั่งรถประจำทางมา พี่อยากให้น้องดูดีในสายตาครอบครัว
และงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงทนายพัฒน์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกว่าทนายเก็บรายละเอียดพอมาฟังคือนี่คือการฟังไลฟ์สดเพื่อเก็บข้อมูลไปฟ้องหรือเปล่าคะท่านทนายพัฒน์คนโก้บางก็บอกนะคะบอกว่าโอ๊ยฉันนั่งหัวอยู่คนเดียวสาบานแม้สาบานแม้บางก็คอมเมนต์ละค่ะบอกว่าคอยเนี่ยอยากหัวทนายและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนั่นเองนะคะหลังจากที่ได้เห็น react ของทนายพัฒน์นะคะที่ได้มีการดูไลฟ์สดของสาวแพรวพราวแสงทองละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆนะคะเรื่องนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปนะคะเพราะว่าทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวส่วนเรื่องราวนี้จะจบลงยังไงค่ะก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ